สวัสดีครับคุณผู้ชม และผู้ฟังที่รักทุกท่าน นี่คือรายการเปิดตำนานกลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวครูบาอาจารย์ตำนานเล่าขานผู้ทรงอภิญญาครับ หากพูดถึงวัดกาหลงเมืองสมุทรสาคร แน่นอนล่ะครับ นี่คือหนึ่งในวัดที่หลวงพ่อมีชื่อเสียงเป็นลำดับต้นๆของประเทศไทย ผมพูดชื่อของหลวงพ่อสุด อดีตเจ้าอาวาสขึ้นมา ต่อให้คนที่ไม่ได้สนใจในเรื่องราวของพระเครื่อง ก็เชื่อว่ายังรู้จักท่าน เพราะท่านคือพระอาจารย์ของตีใหญ่และยันตะกร้อในตำนานนั่นเอง และที่วัดกาหลงแห่งนี้ยังไม่ได้มีเพียงแค่หลวงพ่อสุดรูปเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ขึ้นชื่อทางด้านความเข้มขลัง ยังคงมีตำนานของผู้ทรงคุณวิทยาคมในอดีตที่ได้เคยแวะเวียนผ่านมา จารึกชื่อไว้ในตำนานของวัดกาหลงอีกมากมาย วันนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่าถึงประวัติหลวงพ่อ แต่จะขอกล่าวถึงพระประธานในวัดบ้าง เมื่อคุณเดินย่างเข้ามาก้มกราบต่อหน้ารูปปั้นหลวงพ่อสุด มองไปทางด้านหลังของท่าน คุณจะเห็นพระประธานโบราณองค์หนึ่ง โดดเด่นเป็นสง่า ซึ่งคนกาหลงเขาเรียกหลวงพ่อองค์นี้กันว่า หลวงปู่แดงครับ ซึ่งหลวงปู่แดงนี่แหละ ยังมีที่มาและประวัติที่ยังเกี่ยวข้องกับยอดพระอาจารย์ชื่อดังอีกท่านหนึ่งในเมืองนครปฐม นั่นก็คือหลวงพ่อเต๋วัดสามงามด้วย เรื่องราวจะเป็นเช่นไร ไปฟังกันเลยครับ ย้อนกลับไปเกินร้อยปีที่แล้ว ขณะนั้นเด็กชายเต๋คงทอง สกุลเดิมคือสามงามน้อย มีอายุได้เพียงเจ็ดขวบ ที่เติบโตขึ้นมาในชนบท เป็นชาวบ้านตำบลสามงาม นครปฐม ที่ยังคงวิ่งเล่นสนุกสนานทั่วไปตามประสา แล้ววันหนึ่งก็มีเรือพายมาเทียบจอดที่ชานเรือนบ้าน เรือลำนั้นได้พาสมณะรูปหนึ่งนั่งมาด้วย เด็กชายเต๋จึงวิ่งออกไปดู ก่อนจะยกมือไหว้นมัสการด้วยความนอบน้อม สมณะรูปนั้นเห็นเด็กน้อย ก็มองดูเขาด้วยความเอ็นดู จำหลวงลุงได้ไหมเอง เด็กชายเต๋ก็พูดไปอย่างเจ้ยแจ้วจำได้สิจ๊ะทำไมฉันจะจำหลวงลุงแดงไม่ได้ฉันไม่ได้ความจำเสื่อมนี่นาสมณะผู้นั้นก็หัวเราะ เออเออดีดี ไม่เจอแค่ปีเดียวโตขึ้นเยอะเลยนะ เอ็งนี่มันหัวไวพูดเก่งเหมือนใครวะ แล้วไอ้จันมันอยู่ไหม หลวงลุงแดงเรียกชื่อนายจันซึ่งเป็นโยมบิดาของหลวงพ่อเต๋นั่นเองครับอยู่จ้ะหลวงลุงเดี๋ยวฉันไปตามให้ หลวงลุงแดงที่ผมพูดถึงนี้ท่านคือพี่ชายของนายจันโยมบิดาเป็นลุงแท้ๆของหลวงพ่อเต๋เลยครับท่านไปบวชอยู่ที่วัดกาหลงสมุทรสาครเป็นพระอธิการ ในปีนั้นท่านกำลังกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดพอดี หลังจากที่ผู้ใหญ่เขาพูดเขาคุยกันอยู่นานสองนานพี่ชายก็มาตามให้เด็กชายเต๋เข้าไปในเรือน เด็กชายเต๋เข้ามาแล้วก็เห็นหลวงลุงแดงและโยมพ่อโยมแม่นั่งอยู่กันพร้อมหน้า หลวงลุงเอ่ยปากถามเจ้าหนู เจ้าหนู เอ็งดูฉลาดหัวไว หลวงลุงชอบเอ็งวะ เอ็งอยากจะเรียนหนังสือไหมล่ะ เด็กชายเต๋ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ อยาก ผมอยากเรียนหนังสือขอรับหลวงลุงหลวงลุงแดงจึงกล่าวต่อแต่ถ้าเรียน เอ็งจะต้องไปอยู่กับหลวงลุงเลยนะเด็กชายเต๋พยักหน้าน้อมรับอย่างเต็มใจ หลวงลุงแดงจึงเอ่ยปากขอบุตรชายกับโยมพ่อโยมแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะเจ้าจันแม่บูเอ้ย เดี๋ยวข้าดูแลมันให้เอง ไปอยู่กับข้ามันได้ดีแน่ๆและนับจากบัดนั้นเด็กชายเต๋ จึงได้ติดตามหลวงลุงแดงเดินทางจากบ้านไปอยู่ที่สมุทรสาคร ชีวิตของหลวงพ่อเต๋สมัยมาร่ำเรียนวิชาที่วัดกาหลง เป็นช่วงที่ท่านมีความสุขเป็นอย่างมาก และได้มีเรื่องราวดีๆให้น่าจดจำมากมาย วัดกาหลงในยุคนั้นจะเรียกว่าเป็นวัดก็ยังไม่ถูกนัก ยังเป็นเพียงแค่สำนักสงฆ์อยู่เพราะยังมิได้มีพระอุโบสถเป็นรูปเป็นร่าง พระเณรอยู่กันแบบตามมีตามเกิด เด็กชายเต๋นั่งเรียนเขียนตำราอักขระโบราณกระดานชนวนใต้ร่มไม้โดยมีหลวงลุงแดงคอยพร่ำสอนวิชาให้ สมภารที่ครองสำนักสงฆ์กาหลงอยู่ในเวลานั้นท่านชื่อหลวงตาเชื่อมครับ ก็ได้ให้ความเอ็นดูท่านเป็นอย่างดี วันหนึ่งก็เห็นหลวงตาเชื่อมเดินเข้ามาปรึกษาหลวงลุงแดง ท่านสมภารมีเหตุอันใดให้ผมรับใช้ หลวงลุงแดงถามไป หลวงตาเชื่อมบอกมาว่า ไอ้เราก็อยู่ที่นี่มานานแล้วนะ ท่านแดงคิดว่าต่อไปมันจะกลายเป็นวัดจริงจังเลยได้ไหม ได้สิท่านสมภาร แต่ว่าถ้าจะเป็นวัดสมบูรณ์เราต้องมีโบสถ์ให้ได้ก่อนนะ เมื่อหลวงพ่อทั้งสองท่านปรึกษากันแล้ว ก็ได้นำความนี้ไปแจ้งแก่ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง ปรากฏว่าคนกาหลงให้ความศรัทธามาช่วยกันคนละไม้คนละมือก่อร่างสร้างโบสถ์เป็นจำนวนมาก ไม่นานพระอุโบสถไม้หลังแรกของวัดก็สำเร็จ แต่จะติดอยู่อย่างหนึ่งก็ตรงที่ พระอุโบสถต้องมีพระประธานครับ ชาวบ้านน่ะให้มาลงแรงจะไปตัดไม้ตัดฟืนที่ไหนบอกเลยช่วยได้เต็มที่ แต่การจะสร้างหรือหาคนถวายพระประธานในวัดใหม่ชนบทเมื่อยุคร้อยปีที่แล้วถือเป็นเรื่องใหญ่มาก จะไปหาปัจจัยจากไหนเพราะส่วนใหญ่ก็มีแต่คนยากคนจน เมื่อทุกคนจนปัญญา อุตส่าห์สร้างโบสถ์จนเสร็จ แต่ไม่สำเร็จเพราะขาดพระประธานเสียนี หลวงลุงแดงท่านคิดอยู่พักหนึ่งก็บอกทุกคนไปว่า เอาล่ะเอาล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวอาตมาจะออกเรือไปตามหาพระประธานมาให้ ความหวังเดียวของชาววัดกาหลงในยามนี้จึงอยู่ที่หลวงลุงแดงแล้วครับคุณผู้ฟัง หลวงลุงแดงท่านออกเรือโดยล่องไปเรื่อยๆตามแนวคลองสุนัขหอนที่ทอดยาวท่านเดินทางไปไกลมากเลยครับ เจอวัดที่ไหนก็ขึ้น ขึ้นไปถามข่าวคราวว่ามีใครหรือที่ไหนพอจะแจ้งข่าวหาคนบริจาคถวายพระประธานให้ได้ไหม แต่ก็ไม่สำเร็จเลย แม้จะได้ไปเจอวัดที่ร้างมีพระประธานเก่าๆอยู่บ้าง พอท่านขึ้นไปถามชาวบ้านแถวนั้นกลับไม่ยอมถวายให้เพราะจะเก็บไว้บูชากันเอง ซึ่งท่านก็เข้าใจ จากกาหลงออกไปนาโคก จนล่องไปถึงสมุทรสงครามโนน ต้องอย่าลืมว่าสมัยแต่ก่อนการเดินทางไม่ได้สะดวกสบายแบบทุกวันนี้ ยุคนี้ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงกันแล้ว แต่ร้อยปีที่แล้วมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะครับ หลวงลุงแดงล่องเรือไปนานแรมเดือน ค่ำไหนก็นอนนั่น บางช่วงมีชาวบ้านมานิมนต์ให้ขึ้นฝั่งไปพักบ้าง ถามไถ่ว่าหลวงพี่มาจากไหน พอแจ้งไป บางคนไม่รู้จะช่วยยังไง ก็ได้แต่อนุโมทนาสาธุให้ แต่บางคนที่พอจะบอกแหล่งข่าวให้ว่ามีวัดร้างอยู่ที่ไหนอีกบ้าง ท่านก็จะไปตามคำบอกเล่าทุกที่ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้รับความผิดหวังกลับมาทุกครั้ง บางทีอุตส่าห์ไปถึงแล้วแท้ๆ ชาวบ้านยินยอมถวายให้แล้วด้วย แต่เมื่อได้ไปตรวจองค์พระกลับหักชำรุดทรุดโทรมเคลื่อนย้ายต่อมิได้ ไม่งั้นคงไปทำโบสถ์โบราณเขาพังไปด้วย ซึ่งยุคสมัยนั้นวัดร้างที่ชำรุดอยู่ที่ยังไม่ได้บูรณะปฏิสังขรณ์น่าจะคงมีพอสมควร เข้าพรรษาก็ใกล้เข้ามาแล้ว หากยังหาองค์พระมิได้ จะทำเช่นไรกันเนาะชาวบ้านคนกาหลงที่รอคอยฟังข่าวดีอยู่ คงจะผิดหวังไปตามๆกัน เราจะรีบกลับหรือเราจะไปต่อ หลวงลุงแดงตั้งจิตอธิษฐาน เรามาด้วยใจศรัทธา อุปสรรคที่ขวางกั้นอันใด เราจะฝ่าฟันไป หากไม่เจอวันนี้ ก็ต้องเจอวันหน้า เราจะพยายามต่อไปให้ถึงที่สุด และหากบุญบารมีเกื้อหนุน ขอให้ได้เจอจุดหมายที่ต้องการด้วยเถิด สาธุ สาธุ ผ่านไปอีกสักระยะ และแล้ววันหนึ่ง เรือที่ยังคงลอยล่องในลำคลองตามกระแสน้ำไปเรื่อยๆ ไม่เคยหยุดหย่อนของสมณะ จู่ๆก็ได้ไปติดกับอะไรบางอย่าง จนหยุดกึกไม่ขยับลอยไปต่อไม่ได้ ลูกศิษย์หนุ่มที่พยายามคัดท้ายออกแรงเต็มที่แล้ว แต่ก็ไม่เป็นผล เรือมันติดอยู่ขอรับท่าน หลวงลุงแดงชะโงกมองลงไปใต้น้ำ ก็หันไปถาม มันติดอะไรอยู่ละเอง กระผมเองก็ไม่รู้ แต่สงสัยจะเป็นรากเถาวัลย์แน่ๆขอรับ เรือของหลวงลุงแดง จู่ๆก็ลอยไปติดกับรากเถาวัลย์ใต้น้ำ เมื่อเห็นเป็นแบบนี้ ท่านจึงว่า งั้นเราเข้าฝั่งกันก่อนดีไหม แล้วไปหาคนมาช่วยละกัน สมณะและลูกศิษย์ตัดสินใจกลับขึ้นไปบนฝั่ง เมื่อท่านขึ้นมาแล้ว มองไป ก็ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นในบริเวณนั้นเลย เพราะในตอนนั้นเห็นมีแต่เครือเถาวัลย์อันรกครึ้มปกคลุมทั่วบริเวณไปหมด ท่านจึงเดินแหวกฝ่าพงรกแหวกไปเรื่อยๆแหวกไปเรื่อยๆ แต่แล้วก็ต้องตกตะลึง เมื่อหลวงลุงแดงได้พบว่า อาณาบริเวณที่ท่านบังเอิญได้ขึ้นฝั่งมาภายใต้ของเครือของเถาวัลย์ที่ปกคลุมไปหมดนั้น ที่แท้คือวัดร้างโบราณแห่งหนึ่ง และยังมีอีกสิ่งที่ได้ซ่อนหลบอยู่ใต้ร่มเครือของเถาวัลย์นั้นด้วย สิ่งนั้นก็คือ องค์พระพุทธโบราณงามสง่าที่ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมทุกประการ เจอแล้ว ในที่สุดความพยายามความตั้งใจก็สำเร็จ หลวงลุงแดงก้มกราบนมัสการองค์ท่านด้วยความปิติใจเป็นอย่างยิ่ง และเมื่อได้ถามไถ่ข่าวคราวจากชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับ ทุกคนต่างอนุโมทนาสาธุให้ท่าน แล้วยังมาร่วมลงแรงแข็งขันต่อแพไม้เพื่อเคลื่อนย้ายองค์พระประธานให้กับหลวงลุงอีกด้วย ในเช้าอันสดใสวันหนึ่ง วันที่กระแสน้ำในคลองราบเรียบต้องกับแสงของดวงอาทิตย์ที่เปล่งประกายเจิดจ้าทอสีทองชวนให้เพลิดเพลินจำเริญใจณฝั่งริมน้ำบ้านกาหลง ชาวบ้านที่ทำมาหากินอยู่สองฝากฝั่ง ก็ได้เห็นแพไม้ลำหนึ่ง ที่ผูกโยงอะไรบางอย่าง ลอยล่องมาแต่ไกลเรือที่นำหน้ามามิใช่ใครคือเรือของหลวงลุงแดงนั่นเอง ในที่สุดพวกเขาก็เริ่มได้เห็นองค์พระใหญ่ประทับนั่งอยู่ในแพ ทุกคนต่างปิติยินดี ยกมือไหว้สาธุสาธุสาธุกันเป็นแถว ต่างพร้อมใจมาช่วยกันยกองค์พระอัญเชิญขึ้นฝั่ง พระประธานองค์นี้ได้ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ไม้เก่าหลังแรกของวัดกาหลงด้วยครับ ก่อนที่จะมาเป็นหลังปัจจุบัน หลวงลุงแดงท่านจำพรรษาอยู่วัดกาหลงอีกสามปี จึงได้พาหลวงพ่อเต๋กลับคืนสู่ถิ่นบ้านเกิดท่านบรรพชาเป็นสามเณรให้ท่านอยู่กับหลวงพ่อเต๋อีกหลายปีจนได้เห็นหลานชายอุปสมบทเป็นภิกษุสำเร็จที่วัดสามงามแต่ไม่นาน ท่านก็เริ่มล้มป่วยลงท่านจึงบอกกับหลานว่าหลวงลุงจะกลับไปตายที่วัดกาหลง หลวงพ่อเต๋จึงได้นำร่างท่านนั่งเกวียนไปจนถึงจุดหมาย หลวงลุงแดงได้ไปละสังขารที่วัดกาหลงตามความปรารถนา เมื่อเผาสังขารแล้วหลวงพ่อเต๋ยังคงเดินทางไปวัดกาหลงเพื่อสักการะ และรำลึกถึงหลวงลุงผู้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงอยู่เป็นนิจ จนกระทั่งต่อมาท่านจึงได้มาเป็นสหธรรมิกกับสมภารรูปใหม่อย่างหลวงพ่อสุด ทั้งสองท่านต่างไปมาหาสู่สนิทสนมกันมาก และนี่คือความผูกพันระหว่างคนวัดสามงามกับคนวัดกาหลง ชาวบ้านที่นี่ยังคงไม่ลืมท่านจึงพร้อมใจกันเรียกพระประธานที่หลวงลุงแดงท่าน อุตสาห์ดันดนไปอัญเชิญมาว่า หลวงปู่แดงตราบกระทั่งจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวเปิดตำนานก็จบลงที่ตรงนี้ซึ่งในโอกาสหน้าจะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟัง ในโอกาส ต่อไปครับ